อัลติส หนึ่งจุดแปด ตัว อี อาร์ Sport นะครับ ตัวนี้รถสภาพเดิมไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ หายากนะตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทต่อสัญญาฟรีดาวน์ได้นะครับ สีแดงเลือดนกหล่อๆสวยๆนะครับ ย้ำเลยว่าเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับ นานๆเข้ามาทีนะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งหนนะครับ สีแดงเลือดนกแบบนี้สภาพสวยกริบนะครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบโฉมสปอร์ตนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำเงาตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันให้เลยว่ารถไม่มีชนหนักต่อต่อรถใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับได้สีดำตัดกับตัวที่ตัดกับตัวรถที่เป็นสีแดงเลือดนกนะครับปรับไฟฟ้าแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ กระจกรอบคันข้อดีคันนี้คือของเดิมไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับได้รถสภาพเดิมไปใช้นะครับใครหารถสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับออปชั่นนะเหมือนตัวท็อปเหมือนตัวแบบตัว V ตัวท็อปเลยแต่อันนี้คือท็อปสุดเหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดแปด นะเครื่องเร็วเครื่องแรงนะครับมีโหมดการขี่ให้ถึงสองโหมดนะครับโหมดสปอร์ตก็มีให้และรถสวยรถเดิมแบบนี้นะครับแม็กนะครับได้ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครเป็นดำงดำปัดเงานะครับ ดำปัดเงาลายใบพัดและยางมิชลินด้วยนะครับยางนี้เป็นยางตัวสปอร์ตนะครับขอบ สิบเจ็ด ซึ่งจะใหญ่กว่ารถพวกของเดิมที่เป็นขอบ สิบหก นะครับดิสดิสหน้าดิสหลังนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับแล้วก็ตัวกระจายแรงเบรกแบบ อี ดี บี ก็มีให้ครบนะครับ สีสันที่บนรถกระจกเนี่ยกระจกก็เดิมนะแล้วก็ กระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวสภาพเดิมนะครับนี่ของเก่าเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีโตโยต้าโลโก้อยู่ครบ ด้านหน้าครับบอกเลยว่าตรงนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาให้ครบเรียบร้อยภาษีพรบไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดเลยหลังคาสภาพเดิมสวยใสนะครับนี่เหลือจะมีรอยขีดข่วนนะครับนี่รอยขีดข่วนนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับเห็นไหมถ้าไม่เห็นเป็นไรนะครับอันนี้รอยแมวขึ้นหลังคานะครับเดี๋ยว ล้างสปาขัดให้นะครับแล้วก็ตัวรถนะสภาพเดิมสวยเดิมเงางามนะครับโครงสร้างเสา A เสา B เสา C เดิมหมดเลยนะครับด้านท้ายมีสปอยเลอร์มาให้นะครับเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีแดงนะครับ รอบคันสวยแบบนี้เลยนะครับสภาพรถสวยเดิมน่าใช้นะครับตัว จี อาร์ Sport หาโคตรยากเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้สองจุดสเกิร์ตรอบคันนะครับสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมและให้ดูนะ เสา B โครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขนะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบตึงๆแบบนี้หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ สีนะครับเท่ากันหมดนะ layer หนึ่ง layer สอง layer สามนะครับเบาะหลังเป็นเบาะหนังนะครับโทนสีดำนะครับมีพนักพิงแขนให้ครบ และแอร์ด้านหลังให้มาแล้วนะครับครบเลยโครงสร้างนะครับตัวทั้งหมดเช็คละเอียดนะครับโครงสร้างก็เดิมนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับอ่าโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับด้านท้ายนะครับ ความหล่อความสวยของเขานะครับเห็นด้านท้ายโคตรหล่อนะครับสวยจริงน่าใช้นะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับฝาท้ายเดิมโครงสร้างเดิมด้านใน สี่ร้อยหกสิบห้า ลิตรกว้างๆนะครับนั่งสบายๆด้านในนะครับ ตัวถังเดิมนะครับตัวถังก็บอดี้เดิมนะครับนี่ไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวไม่มีดัดแปลงสภาพรถนะครับยางอะไหล่ได้ของแท้เดิมนะครับของแท้เดิมตัว จี อาร์ Sport เลยนะครับ ล้อตะเข็บเม็ดอาร์คโครงสร้างก็เดิมนะครับนี่ซีลสภาพเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับนี่สภาพเดิมกริบเลยนะครับไฟท้ายของไฮโตของแท้ของเดิมนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นกันบ้างนะครับ ด้านในดีไซน์เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับรถโครงสร้างเดิมนะ ให้ดูเลยนะครับนี่เดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับนี่ รถโครงสร้างเดิม มาดูต่อที่ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้ได้เป็นโทนสีดำทั้งหมดแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้สองจุดนะครับ มีลูกมีเล็กลูกเล็กเด็กแดงนะครับนั่งด้านหลังนะ ตรงนี้มันจะมีจุดยึดคาร์ซีทให้นะครับครบเลยนั่งสบายแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำเป่าถึงหน้าลูกนะครับทำให้ลูกนอนสบายแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมสวยมี smart entry มาให้นะครับครบๆเลยตรงนี้นะครับผมจะเป็นโครเมียมนะครับอ่าด้านในเป็นเบาะ หนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับ โครงสร้างเสาบีเดิมๆเห็นไหมครับเดิมๆทุกเม็ดทุกจุดนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ สีเดิมสภาพเดิมนะครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ มีปรับเป็นนวดได้ออโต้ได้นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกมีให้ครบนะครับรถสวยรถเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น จี อาร์ Sport จะต้องเป็นตัวเกรดพรีเมียมเนาะมีพวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังอย่างดีนะครับ เลือกมุมเลือกโหมดทางขวาได้ แล้วก็มีแตรให้ครบแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับสั่งงานด้วยเสียงรับเสียงรับสายได้ จอมีให้ครบๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับอ่าเหยียบเบรก กด push start ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายนะครับอ่า ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าจะเป็นอยู่ทางขวานะ push start แต่ตัวนี้เป็นคือตัว จี อาร์ นะครับ อยู่ทางซ้ายนะครับ จอนะครับมีเรื่องของ blind spot มาให้นะครับ Parking Sonar นะครับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ มีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ระบบช่วยป้องกันนะครับ ตรงด้านขวาไหมจะมีไฟสีส้มเวลารถมีรถจะแซงซ้ายทางขวามันจะขึ้นกระพริบกระพริบให้นะครับ ช่วยเตือนเรานะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยถอยนะครับ ให้ครบเลยนะครับ และไมล์มันแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ออปชั่นครบๆนะครับ ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมให้มาครบๆแบบนี้ จอเป็น touch screen ด้วยนะครับ touch screen ได้นะครับ นี่เห็นไหมอ่าเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ เข้าเกียร์ อาร์ มีกล้องให้นะครับ มีกล้องให้ครบนะครับ คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันถึงนะครับ นี่ สิบแปดจุดเก้า นะครับ กิโลลิตรเลยนะครับ สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ใช้ใช้แค่หนึ่งลิตรโคตรประหยัดน้ำมันนะครับ สวยน่าใช้นะครับคอนโซลตรงกลางในตรงนี้จะได้เป็นตัวแบบสปอร์ตเนาะจะเป็นสีดำล้วนแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ area ด้านหน้าดีมากนะครับทำให้ทัศนวิสัยมองชัดเจนเลยซ้ายชัดขวาชัดนะครับ ครบๆชัดๆแบบนี้ใครสนใจรถสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ตรงหัวเกียร์ตรงนี้จะมี traction control ให้ โหมดสปอร์ตการขี่มีให้ครบเลยนะครับ ชอบเร็วๆแรงก็โหมดสปอร์ตได้เลยนะครับ สภาพสวยและเบรกมือเป็นไฟฟ้ามีให้ครบปุ่มเบรกโฮมีให้พร้อมกุญแจเป็น keyless แบบนี้ครบๆนะครับ สภาพพร้อมใช้ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถสวยคุณภาพดีเกรด A นะครับ เรียกว่าคุ้มค่าเลยสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ อัลติสสวยๆนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆนะครับโฉมสปอร์ตตัว หนึ่งจุดแปด ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร คันนี้บอกเลยว่า จุดสุดท้ายที่ควรดูนะครับ ฝากระโปรงเครื่องแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมไหมมาดูกันนะครับเป้พาตรวจพาเช็คทุกจุดเลย เครื่องนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะครับ คอยต่างๆ สภาพเดิมสายใหม่กริบรอย mark เค ซี จากโรงงานยังอยู่ครบแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้ววันที่สี่เดือนแปดปีหกเจ็ดเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับหัวกะโหลกซ้ายขวาหัวน็อตเนี่ยเห็นไหมเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับ นี่เดิมๆเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับแก้มซ้ายขวาเดิมไม่มีโดนนะครับเราขายรถเกรด A เท่านั้นเลยนะครับสภาพเดิมคานหน้าก็เดิมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับเครื่องเดิมในแง่ปกตินะครับสวยน่าสนใจถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ที อาร์ Sport คันนี้สวยน่าใช้ สำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นผ่อนอยู่วัน แปดพันหกร้อย บาทนะครับฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า สองจุดสี่เก้า อยู่ที่นะครับประวัติและเครดิตของท่านนะครับถ้าเครดิตดีประวัติดีนะครับออกรถง่ายๆใช้เงินศูนย์บาทได้เลยอนุมัติได้ไวภายหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกได้ทั่วประเทศไทยออกได้หมดนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์หาเป้ได้เลยติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ที อาร์ Sport สวยๆแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นรถรถ rare item เลยนะครับถ้าใครชอบสวยไม่ซ้ำใครผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ไฟหน้ายังหล่อๆแบบนี้สภาพรถสวยกริบนะครับตัวนี้นะครับนี่ไฟ daytime ไม่ติดมันมันหรี่เนาะเดี๋ยวแก้ให้นะครับนี่เห็นจะเห็นข้อบกพร่องแล้วเดี๋ยวแก้ให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจกดติดตามร้านกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วโทรมานะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนี้นะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะกรุงเทพมหานครนะครับ add ไลน์มาเลยเดี๋ยวส่ง location ให้มาลอง test drive ลองขับได้นะครับไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับถ้าถูกใจค่อยจองนะครับบอกเลยว่าเราให้ ลองขับก่อนนะครับค่อยจองนะครับสนใจทักมาวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ